สบบนเวลาโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสมาทานพรรมฐานแล้วก็สมาทานศีนลแล้วตอนนี้ไปข้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจคำแนะนำในพระกรรมฐานสี่สิบเพราะว่ามหาสิประฐานได้แนะน,นำมันแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานและสังขานุสติกรมฐานควบกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถะภาวนาในวันพรุ่งนี้ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านมิปรสนาภาวนาการเจริญพุทธานุสติกรมฐาน ธรรมานสติกรรมฐา,านสังขานุสติกรรมฐานทั้งสามประการถ้ามีอารมณ์ตั้งมัน่นจริงๆก็เชื่อว่าเราได้ผลไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นตในฐานะท,ท,ที่จะส่งความเป็นปรสโสดาบันนี <c oughs> น่สำหรับการเรินเรื่กรรมฐานน,าานี้ตามแบบปฏิบัติก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไว้มาก เช่นให้พยายามตัดอุปกิเลสอารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดในวรอ,อย่างหนึ่งสามให้มีพระวิหารอย่างหนึ่งแล้วก็สี่ตัดกังวลแล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับยริตนี่เป็นเรื่องของแบบแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียว ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมดแต่ทั้งนี้ขอท่านหลายได้โปรดอย่าพึงคิดว่าผมจะเข้าไปค,คายค้านคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจา้าความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการค,คายค้านแต่พูดกันตามผลเพราะว่าการใช่อารมณ์ตามนั้น ก็เพื่อแยผลกำลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเองแต่ได้ว่าถ้าเราตัดสินใจเสเองใช้กำลังเข้มแข็งเสียจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจา้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนิวรณ์ที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจริตกใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเส็จแล้ว <c oughs> นี่เราก็หวนไปดูคําสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ได้มรุกมรรกผลความจริงตามประสูตรตา่างๆองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านพวกนั้นสอนตรงเฉพาะจุดไม่ได้สอนอะไรมากมายอย่างกับสอนอบรรดาท่านปัจสาดีบุตรก็ดีพระโมคคัลลานะก็ดีท่านสอนเฉพาะจุด ืออย่างที่พระเรวัตท่านรับฟังคําสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่านก็สอนตัดกาลังขันห้าเป็นสําคัญแล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นี่ความจริงความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิต ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งใชยจริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่างอย่างที่ผมบอกทำมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ได้รู้อะไรเลยในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะฉะนั้นในการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานในด้านสมถะภาวนา ก็มีวิธีทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่วๆไปให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมากแล้วก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญาใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีนาปานุสติบวกถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียวอย่าให้ไปถึงธรรมโอ้ดยย่าให้ไปถึงสังโฆเพราะตั้งใจว่าเฉพาะพุทโธอย่างเดียวแล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบายอย่าไปเร่งอย่าไปรัดอย่าไป ว่าเร็วเร็วหรือช้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเลยให้จิตเป็นกังวลทำแบบสบายพุทโธพุทโธพุทโธนึกไว้ใจไว้เรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ทำได้ทั้งสี่ริยาบทให้จิตมันจับอยู่ในคำว่าพุทโธอย่างเดียวหรือว่าเราตั้งใจจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน นี่เป็นการคุมกําลังใจนะก็เพราะมันนาวัมโมเนือว่าตั้งใจจะเจริญสังขานนสติกรมฐานก็นึกในใจว่าสังโฆถ้ขาขณาใดจิตยังอยู่ในคําว่าพุทธโธก็ดีธรรมโมก็ดีสังโฆก็ดีตามที่เราต้องการก็ขณานั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัวใช่ได้ ตันนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติถ้าท่านจะถามผมก็ตอบว่าได้อานาไปเลยพุทโธธรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆว่าเรื่อยไปไม่ต้องออกเสียงนึกในใจเป็นสำคัญนี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัวขณะใดที่เราอยังภาวนาว่ายังไงก็ตาม ขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นเชื่อว่าจิตของเราทรงสมาธิในนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการอันนี้เป็นผลนหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัวในการที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ หรือว่ากําลังคุยกับเพื่อนอยู่กําลังทํางานอยู่จิตก็ทรงอยู่ในคําพุทธโธหรือว่าธรรมโมหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่างก็ชื่อว่าจิตของท่านมีอารมณ์เป็นฌานคําว่าฌานแปลว่าเพ่งคําว่าเพ่งก็แปลวันนึกไว้ <c oughs> จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต ที่การภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสังโฆนี้ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าสมงปรค์ยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถูกเข้าไปส่วนหนึ่งเพื่อสามารถควบคุมอารมณ์ใจไม่ให้กับสับกระสายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสําคัญมากต้องพยายามทาเมื่อสามารถควบคุมอารมณ์อย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควรก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนั้นท่านดีแบบไหนพระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีพระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายัางเจริญอยู่ในนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปัสนาญาณ <c oughs> <c oughs> เราก็มาคลาความดีของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหนทำไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจา้าอันดับแรกเราก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจ้าซสก่อน ว่าความจริงเดิมทีนี่พระพุทธเจ้าเป็นลูกของใครเป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกินและก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชาวบ,บ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ําอย่างนั้นหรือหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมาหากษัตร์ ในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชวิดาในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์ถ้าท่านออกบวชท,ทาไมกษัตริย์มีเงินทองม,มากมีอำนาจวาสนาบารมีมากก็ใครคนไปดูตามประวัติงพระอองพระองค์งที่ออกบวชไม่ใช่หวังความเป็นผู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวัะสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่รู้จักสิ้นสุดที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกแบบนั้นถ้าอยู่ในฐานะเป็นคราวาสเป็นผู้ครองเรียนอยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงหนีออกบท หมดแล้วก็ทรงทรมายกายไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาหลายสนัทต่หลอเจ้าตั้งออกมาบำเพ็ญได้ตนเองตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ,บ้านเลี้ยงทานท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้านต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพระพุทธุพเจ้านั้นทํายังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าการทรมานตัวตามแบบรพรามพระองค์ไม่ได้ดสดําเร็จมาผลมาตอนหลังเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระไทยว่าต้องใช้กําลังใจเป็นสําคัญวันนั้นมีญาคาแปลกรมเชื่พรามถวาย วางไว้ที่ต้นพายต้นโคนต้นอัสฟิกภโภใบ <c oughs> นั่งหันหลังพิงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้สม็จตส,สัมมาสัมโพธิยานเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ไม่ได้เลือดจะเนื้อเจืออจะแห้งไปก็ตามทีชีวิตจินซีจะตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่กำลังใจขององค์สมเด็จพระญิาสีในข้อน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจงจำแล้วต้องปฏิบัติตามว่าจะทำกรรมฐานกองใดก็ตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตายถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกำลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมดแล้วได้ไม่ช้านั่นหลังจากนั้นมามาองส,เสมเด็จพระสัมมาสัมพุธทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมพุทยานได้มรรคผลแล้วอง์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเวลาจะเทศร่ใไรไม่ได้เคยคิดถึงเครื่งกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สําคัญพระพุทธเจ้าเทศบดเทศโปรดเป็นการสงเคราะห์เขามีความสุขกันจริงๆอันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะนอมใจเข้าไปคารบในท่านน้านบบรายการดีสองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงท่านทรงสอนก็สอนเพื่อบำบัดทุกประนุสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนสิ่งอะไรกันสอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนซิ่งอะไรกันถ้าใครปฏิบัติตามท่านคนนั้นก็มีความสุขท้าโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อแล้วมีสามอย่างหนึ่งทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด 2. เวละความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่าง 3. ามทำจิตใจให้ผ่องใสจากอำนาจของกิเลสสามแต่การคือโลภะโทสะโมหะอารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดตัวทุกคนไม่ทำความชัว่วทุกคนทำแต่ความดีโลกนี้จะเป็นสุข้ือเป็นทุกข์ และทุกคนมีแต่ลมแจ่มใสไม่มีอารมณ์ขุนมัวไม่ตั้งท่าวี้ฆ่าเค่งฆ่าก็หากันทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขและความทุกข์เราก็เห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรณนะไม่เลือกฐานนะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกตตะกูล อันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จะสมมาสัมพุทธเจ้านี่สำหรับพระธรรมคำสั่งสอนคูุทธเจ้าดีตรงไหนนะคำสอนเป็นพระธรรมอย่างที่เต็มบอกว่าโจรละความชั่วเสียทั้งหมดความชั่วน่ะมันมีหลายอย่างเอากันอย่างย่ยอ อย่างย่อยๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ง่ายๆอย่างสินห้าประการท่านบอกว่าพวกท่านนั้นหลายจงอย่าพี่ค่าเค่งฆ่าสิ่งกันละกันจงอย่าทำร้ายสิ่งกันอะกันจงมีจิตเมตตาปราณีมีความรักสิ่งกันละกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม่ทำร้ายสิ่งกันละกัน ลองพิจารณาดูคําสอนตรงนี้สิว่าดีหรือชั่วคนทุกคนยิ้มแยมแ้มแจ่มใสก็หากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทเช่นกันแล้แลควคําสอนแบบนี้ดีหรือเฮ้มันชั่วคนรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทําร้ายกันทุกคนก็มีความสุขนี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอ,สอนและสอนระยะต้นเสียด้วย ข้อที่สองก็เธอทั้งหลายจงจะยือแย่งทรัพย์สินเสิ่งกันเลยกันอย่าลักอย่าขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้นทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมก็ลองนั่งนึกดูที่ว่าคำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดี เป็นปัจจัยของความสุขหรือว,ว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินนี่ตนหามันได้หามันได้ท่าไรบ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนรักแต่มีคนขโมยโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ทุกว่ามีความทุกข์ไม่อันดับที่สามอย่ายื้อแย่งคนรักสิ่งอะไรกัน คนที่เรารัก้าไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกันถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้วท่านนั่นหลายจงอย่าพูดวาจามดเท็จมันเป็นเครื่องสะเทือนใจทําลายประโยชน์จงอย่าพูดคําหยาบเป็นเครื่องทําลายใจให้ไม่สบายจะส่อสเสียดยโยงส่อเสริมให้เขาแตกกัน อย่าพูดวาจาสำรากที่เกวาวาจาเพื่อเจอให้เป็นเครื่องสะเทือนใจทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวานและมีก่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บคุคคลได้สดับทีวาจาที่ไพเราะถ้าทุกคนทําได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข ก็สุดท้ายองค์สมเด็จไปจอมตายบอกน้ำเมาน้เธอกิงเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสัมปชัญญะมันทําให้มีโรคภัยไข้เจ็บทําลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทำลายทรัพย์สินร่างกายจะไปกอบปฏิโรคร้ายเธอจงเว้นเสียเน้นน้ำเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่างถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวันละกี่บาท ถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งเราสามร้อยหกสิบห้าบาทถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบบาทมันน้อยอยูน่นักเลยแล้วเรื่องร้ายทางไหนมันก็ยอมเกิดขึ้นจากคนเมานี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนยอนแล้วน้อยเล็กนิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อตน ทเทโอสมเ็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรมเป็นปัจจัยนำความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อสำหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหนาะความดีให้พบว่าพระสงฆ์น่ะดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมารสังคม ทำลายความสุขของชอาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัิของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้พรประสงค์ก็มาแย่งไปกินไปใช้สมหมดแต่เนื้อแทจ้จริงๆว่ากันให้ตรงว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าสำหรับที่เป็นปูิุชนผมยังไม่รับรองเอากันที่เป็นพระอาริยเจ้าว่าท่านดีตรงไหน เราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จพระจินนทร์สีสปฏินิพานแล้วถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบดีแก้วสอนในคราวนั้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคําสอนขององค์สมเด็จพระจินวรว้คําสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยนัอหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่พยายามรวบรวมความคาสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ไประพฤติปฏิบัติเมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขคยย้ายเคกันไปแบ่งทางกันไปองปค์พวกนี้ไปทางนี้พวกโน้นไปทางโน้นพวกนัน้น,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 ไ,ปน,น,น,นไปทางนั้น ช่วยกันนำอวตรธรรมคำสั่ง,องสอนขระองค์สมเด็จพระสงฆ์ทานไปแจกจ่ายแก่รรนดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งหมดทำใดที่องค์สมเด็จพระรบรมสุคตส่งสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด,ด,วด้วยได้ผลดีก็นำอวตารธรรมคำสั่ง,องสอนขระองค์สมเด็จพระจินสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นที่ชื่นใจขาบคุคคลได้พบได้เห็นอันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดถึงพระอริยสงฆ์นะพระอริยนะน่ะถ้าไม่มีไอโลก,กีวิสัยที่ทำลายจิตใจข้าบุลคนให้มีความทุกข์เา้าเปรียบประชาชนอันนี้ไม่มีในพระอริยเจา้ามีอย่างเดียวตั้งใจทรงเข้าประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพนดีเหมือนกันพระมีหน้าที่ระมัดทุกประนุสุให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททางใจหมายความวันแนะนําให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมธรรมที่พระพุทธเจ้า,ท,ท,ท,รท,าทรงสั่งลสอนมาแต่ได้ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้เกินไป อยู่ๆก็บอกหลวงพ่อลดตรม,มนที่เดีไวมัสมบายเอาพระสงฆ์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิดดีไม่ดีก็หลวงพ่อในของหายช่วยดูให้ทีเอยเอาหลวงพ่อก็ทํานี่หลวงพ่อชั้นดีนะแต่หลวงพ่อชั้นเลวก็ถามแทนทํานทสนองเสน่ห์ให้โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช่เอาหลวงพ่อชั้นดีดีไม่ดีก็ลากลวงพ่อไปที่นน่นลากรวงพ่อไปที่นี่หลวงพ่อก็ไป ไอ้ดีไปนั่นเนี่ยเขาจะไม่ไตั้งราคาให้เขาจะให้เ,ง,เงินให้ทองหรือเปล่าไมไ่ตกลงราคากันไปเขาจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไปเพื่อรักษากำลังใจของรรดาแต่นพุทธบริษัทให้มีความสุขแล้วนำอาวุาทำคำสั่งสอนพระเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมึงค่าใดๆ เพื่อจะต้องการให้บรรดาประชาชนนั้นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการน,นี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรรดาในบริษัททุกท่านที่จะเ,เจริญในอนุสติทั้งสามประการเพื่อทําได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้ทรงตัวได้แก่ภาวนาว่าพ,พุทโธหรือว่าธรรมโมหรือว่าสังโฆ แต่ตอนนี้จิตยังไม่ซึ่งพอถ้าจะซึ่งพอก็ต้องน้อมนึก,กถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้านที่พูดนี้มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่างนึกถึงความดีถึงว่าทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของบรรดาประสงค์ทั้งหลายที่เต็มไปได้วยความเสียสละตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว พยายามไข้คนไปด้วยนาดจาัญญาหาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมามันจะเกินความจริงจะทําลายศรัทธาหาจุดให้พบจุดที่อย่าพึงหาก็คือพระอริยสงฆ์พระธรรมและพระพุทธเจ้าสําหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้เหมือนกันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอริยเจ้าเป็นสําคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างสไตใหเกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาจิตใจของบรรดาท่านางหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการเพิ่มมีความเคารพด้วยความจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ก็ชื่อว่าท่านมั่นคงในตรสนาคมตั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปัจจัยห้าสิบเปอร์เซ็นในผลที่ได้บรรลุประสดาปฏิผลและก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าท,ทําจิตเข้าถึงอาดาาตผลในเบื้องหน้าอรลบรรดาท่าพพุทธบริษัรรททั้งหลายโดยทนหนาโดยเวลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้